สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนไข้เลือดออกนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของวัคซีนไข้เลือดออกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีไข้เลือดออกระบาด แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ หลายคนก็ถามผมเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีน วันนี้ผมก็รวบรวมข้อมูลนะครับ ก็ได้มาจากสมาคมโรคติดเชื้อของประเทศไทยในปี สองห้าหกหก นะครับ แล้วก็ข้อมูลจาก ซี ดี ซี ดับเบิลยู เอช โอ ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าวัคซีนไข้เลือดออกเนี่ยมันจำเป็นต้องฉีดไหม ถ้าจะฉีดฉีดอย่างไรนะครับ และช่วงอายุไหนที่ควรจะไปฉีดนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่างแรกนะครับ ไข้เลือดออกอยากจะให้เรารู้ก่อนว่าไข้เลือดออกเนี่ยมันมีสายพันธุ์ของมันเหมือนกันนะครับ เหมือนโควิดก็มีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมครับ ไข้เลือดออกเนี่ยจะมีอยู่ สี่ สายพันธุ์นะครับ โดยจะมีสายพันธุ์ที่ หนึ่ง ที่สอง ที่สาม แล้วก็สายพันธุ์ที่สี่นะครับ ซึ่งตัวที่มีความรุนแรงมากเนี่ยก็คือตัวสายพันธุ์ที่สองนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าจะมีอาการรุนแรงมาก แล้วอาการของไข้เลือดออกเนี่ยคนหนึ่งสามารถเป็นได้ซ้ำหลายครั้งนะครับเช่นตอนแรกอาจจะติดตอนสายพันธุ์ที่หนึ่ง แล้วครั้งที่สองมาติดสายพันธุ์ที่สอง ครั้งที่สามมาติดสายพันธุ์ที่สาม อย่างเงี้ยได้นะครับ โดยพบว่าอาการของไข้เลือดออกเนี่ยจะรุนแรงเมื่อเป็นการติดเชื้อครั้งที่สองนะครับ นี่คือเหตุผลสำคัญเลยว่าวัคซีนเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่ต้องฉีดหลังจากที่เราติดเชื้อครั้งแรกก่อนนะครับ ให้อยากให้จำไว้ว่าสายพันธุ์ที่สองเนี่ยเป็นแล้วอาการรุนแรงนะครับและโดยเฉพาะเป็นไข้เลือดออกครั้งที่สองเนี่ยจะอาการรุนแรงที่สุดนะครับ ซึ่งวัคซีนไข้เลือดออกเนี่ยที่เขาคิดค้นมานะครับ ตอนนี้ก็คือมีอยู่สองบริษัทนะครับ บริษัทแรกเนี่ยจะมีชื่อ ชื่อตัววัคซีนว่า ซี วาย ดี ที ดี วี นะครับ ชื่อการค้าคือเดงวัคเซียนะครับ อันนี้เป็นของ Sanofi ซึ่งเป็นของบริษัทของฝรั่งเศสนะครับโดยเขาจะเป็นวัคซีนที่เป็นลูกผสมระหว่างไข้เหลืองนะครับ แล้วก็เอาวัคซีนมาผสมกับตัวไข้เลือดออกนะครับ สี่สายพันธุ์ทำออกมา อันที่สองเนี่ยเป็นวัคซีนที่ชื่อว่า ที เอ เค ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ อันนี้ชื่อการค้าคือ คิวเดงกา นะครับ อันนี้เป็นของ Takeda เป็นของบริษัทญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะทำจากไวรัสไข้เลือดออกอย่างเดียวนะครับ โดยมีสายพันธุ์ที่สองเนี่ยเป็นแกนหลักในการทำนะครับ สองอันนี้จะต่างกันนิดนึงนะครับซึ่งไอเดงวัคเซียเนี่ยปรากฏว่าเขาก็มีการทำการทดลองนะครับ โดยเขาก็ได้ข้อมูลมาว่าคนกลุ่มที่อายุประมาณ เก้าถึงสี่สิบห้า ปีเนี่ย มีเป็นประชากรส่วนใหญ่ของการศึกษาเลยนะครับ ประมาณ สองหมื่น คน แล้วพบว่าคนกลุ่มนี้ถ้าไม่เคยเป็นไข้เลือดออกนะครับ แล้วมาฉีดวัคซีนเดงวัคเซียตัวนี้เนี่ย ปรากฏว่าพอไปเป็นไข้เลือดออกทีหลังเนี่ย อาการจะรุนแรงมากขึ้นนะครับ ต้องนอนโรงพยาบาลมากขึ้น ซึ่งสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะดูภาพข้างล่างนะครับ ภาพข้างบนเนี่ยสมมุติว่าเราไม่เคยเป็นไข้เลือดออกนะครับ เราไปฉีดวัคซีนก่อนนะครับ แล้วมาติดไข้เลือดออกครั้งที่สองนะครับ อันนี้อาการจะรุนแรงมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าดูภาพข้างล่าง ถ้าเราเคยเป็นไข้เลือดออกมาก่อนครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ พอครั้งที่สองเนี่ยเราได้รับวัคซีนไป วัคซีนเนี่ยมันทำจากเชื้อที่มีชีวิตที่ทำให้อ่อนฤทธิ์ลงนะครับ อาการหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยก็เลยอาการไม่เยอะนะครับ แล้วพอมาติดเชื้อหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นการติดเชื้อครั้งที่สามครั้งที่สี่ไป อาการมันก็เลยไม่หนัก อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าเวลาติดเชื้อเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยจะหนักที่สุดนะครับ ซึ่งวัคซีนตัวนี้เขาทำออกมาแล้วเขาก็ได้ผลการวิจัยพบว่าเฮ้ยถ้าเราไม่เคยเป็นไข้เลือดออกเลยแล้วไปฉีดเนี่ยอาการจะหนักขึ้นนะครับ เลยไม่แนะนำให้ฉีดนะครับ คราวนี้ในเรื่องของประเทศไทยเนี่ยเราก็มีข้อมูลว่าคนที่เป็นไข้เลือดออกส่วนใหญ่เนี่ยก็คืออายุประมาณหกขวบนะครับขึ้นไปนะครับ เป็นกลุ่มหลักเลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เขาก็เลยแนะนำว่าอ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็แนะนำว่าฉีดที่อายุประมาณ หกถึงสี่สิบห้า ปีนะครับ โดยจะต้องเป็นไข้เลือดออกมาก่อนนะครับ หรืออาจจะไปตรวจเลือดนะครับ พบว่ามีภูมิต่อไข้เลือดออกแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นอิมมูโนโกลบูลิน จี นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คืออ่าเป็นข้อแนะนำของการฉีดวัคซีนอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่เคยเป็นไข้เลือดออกเนี่ย หรือยังไม่มีภูมิเนี่ยก็ไม่แนะนำฉีดตัวนี้นะครับ โดยจะฉีดทั้งหมดก็คือ สาม เข็มนะครับ จะฉีดห่างกันครั้งละ หก เดือนนะครับ ก็คือฉีดวันนี้อีก หก เดือน แล้วก็อีก หนึ่ง ปีนับจากวันวันที่เริ่มฉีดนะครับ อันนี้ก็คือฉีดทั้งหมด สาม เข็มชื่อเดงวัคเซียนะครับ ประสิทธิภาพป้องกันเนี่ย <coughs> เขาศึกษามานะครับ พบว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ร้อยละ หกสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ป้องกันการนอนโรงพยาบาลได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เคยเป็นไข้เลือดออกแล้วก็อยู่ในช่วงอายุ หกถึงสี่สิบห้า ปีก็สามารถไปรับการฉีดได้นะครับ ต่อมาเป็นวัคซีนตัวที่สองนะครับ ที่ชื่อคิวเดงกาของทาเคด้าใช่ไหมครับ เขาก็มีการศึกษานะครับ พบว่าจะฉีดทั้งหมดเนี่ยก็คือ สอง เข็ม ที่วันนี้แล้วก็อีก สาม เดือนนะครับ ในคนอายุ สี่ถึงสิบหก ปีเนี่ยพบว่ามันสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ร้อยละแปดสิบเลยนะครับ แล้วก็สามารถป้องกันการนอนโรงพยาบาลได้ถึงร้อยละเก้าสิบเลยนะครับ รวมทั้งป้องกันโรคไข้เลือดออกเนี่ยที่จะไปนำสู่ไข้เลือดออกแบบรุนแรงนะครับ ได้ถึงร้อยละแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะนั้นวัคซีนตัวนี้ก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะครับ ที่มีผลิตมาจากญี่ปุ่น แล้วก็พบว่าระหว่างคนที่เคยเป็นไข้เลือดออกกับไม่เคยเป็นไข้เลือดออกนะครับ ประสิทธิภาพไม่แตกต่างกันนะครับสำหรับวัคซีนตัวนี้นะครับ เพราะนั้นวัคซีนตัวนี้ก็เลยบอกว่าต่อให้เราเคยเป็นหรือไม่เคยเป็นไข้เลือดออกเนี่ยก็สามารถไปฉีดได้นะครับ โดยคำแนะนำของประเทศไทยนะครับ เราก็แนะนำว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยจะฉีดได้ตั้งแต่อายุ สี่ ขวบถึง หกสิบ ปีเลยนะครับ ทั้งที่เคยเป็นและไม่เคยเป็นไข้เลือดออกนะครับ จะฉีดทั้งหมด สอง ครั้งครับ ฉีดครั้งนี้แล้วก็อีกที สาม เดือนนะครับ อันนี้คือวัคซีนชื่อคิวเดงกานะครับ สำหรับข้อควรระวังที่สำคัญคือวัคซีนทั้งสองชนิดนี้เนี่ยมันเป็นวัคซีนที่ทำจากเชื้อเป็นนะครับ แต่ว่าเอามาทำให้อ่อนฤทธิ์ลงใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยถึงต้องระวังเลยคือคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีนะครับ อาจจะเป็นโรคเอดส์หรือกินยากดภูมิอย่างต่อเนื่อง หรือพวกปลูกถ่ายอวัยวะ หรือคนท้องจะไม่แนะนำนะครับให้ฉีดวัคซีนตัวนี้เลยนะครับ รวมทั้งคนที่เพิ่งหายจากไข้หวัดใหญ่เอ้ยขอโทษครับ คนที่เพิ่งหายจากไข้เลือดออกนะครับ เราก็แนะนำว่าให้หายจากการเป็นไข้เลือดออกไปก่อนอย่างน้อย หก เดือน ถึงค่อยมารับการฉีดนะครับ อันนี้ก็คือข้อแนะนำสำหรับวัคซีนไข้เลือดออกครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ